สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา ที่นี่คือพื้นที่ที่เรียนภาษาจีนแบบเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง และสนุกไปพร้อมกันค่ะ ในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักคำศัพท์ภาษาจีนหมวดผลไม้ค่ะ ฟังดูอาจจะเหมือนเป็นหมวดคำง่ายๆ แต่จริงๆแล้วมีหลายคำที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะในชีวิตประจำวันเราต้องเจอกับผลไม้บ่อย ไม่ว่าจะไปตลาด ไปซุปเปอร์มาร์เก็ต หรือสั่งของกินตามร้านอาหาร บางครั้งถ้าเรารู้จักชื่อผลไม้เป็นภาษาจีน ก็จะช่วยให้เราสื่อสารได้ดีขึ้น หรือแม้แต่ตอนดูซีรีส์จีนก็จะเข้าใจมากขึ้นด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ชื่อผลไม้ต่างๆในภาษาจีน อย่างเช่นแอปเปิล กล้วย แตงโม มะม่วง และอื่นๆ พร้อมทั้งการออกเสียงภาษาจีน และตัวอย่างประโยคสั้นๆที่นำไปใช้ได้จริง อย่างเช่น เวลาจะบอกว่าฉันชอบกินมะม่วงจะพูดยังไงดี ถ้าพร้อมแล้วไปเปิดตะกร้าผลไม้ด้วยกันเลยนะคะ
水果，
ผลไม้
苹果，
แอปเปิ้ล
香蕉，
กล้วย
柠檬，
มะนาว
西瓜，
แตงโม
葡萄，
องุ่น
哈密瓜，
แคนตาลูป
芒果，
มะม่วง
荔枝，
ลิ้นจี่
草莓，
สตรอเบอรี่
樱桃，
เชอรี่
柚子，
ส้มโอ
桃子，
ลูกท้อ
梨，
ลูกแพร
火龙果，
แก้วมังกร
椰子，
มะพร้าว
蓝莓，
บลูเบอร์รี่
覆盆子，
ราสเบอร์รี่
黑莓，
แบล็คเบอร์รี่
木瓜，
มะละกอ
番石榴，
ฝรั่ง
石榴，
ทับทิม
无花果，
มะเดื่อ
山竹，
มังคุด
榴莲，
ทุเรียน
甘蔗，
อ้อย
栗子，
เกาลัด
酪梨。
อะโวคาโด
李子、
พลัม
红毛丹、
เงาะ
山楂、
ฮอทอน
桑葚、
ลูกหม่อน
杨桃、
มะเฟือง
罗汉果、
หล่อฮังก๊วย
海棠果、
แอปเปิลป่า
枣、
พุทรา
橄榄、
มะกอก
金桔、
ส้มจี๊ด
柿子、
ลูกพลับ
椰枣、
อินทผลัม
菠萝、
สับปะรด
凤梨、
สับปะรด
山莓、
เบอร์รี่ป่า
余甘子、
มะขามป้อม
猕猴桃、
กีวี
橘子、
ส้มเขียวหวานหรือส้มเปลือกบางใช้มือปอกเปลือกได้
橙子、
ส้มเปลือกหนา ใช้มือปอกเปลือกไม่ได้ ต้องใช้มีดหั่น
枇杷、
ลูควอต
龙眼。
ลำไย
ทีนี้มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ
你喜欢吃苹果吗？
คุณชอบกินแอปเปิ้ลไหม
香蕉很甜。
กล้วยหวานมาก
我买了一些葡萄。
ฉันซื้อองุ่นมาบ้าง
这个西瓜很大。
แตงโมลูกนี้ใหญ่มาก
请给我两个橙子。
ขอส้มสองผลค่ะ
我不太喜欢吃榴莲。
ฉันไม่ค่อยชอบกินทุเรียน
你吃过龙眼吗？
คุณเคยกินลำไยไหม
荔枝现在正当季。
ตอนนี้ลิ้นจี่กำลังอยู่ในฤดูกาล
我每天早上喝草莓奶昔。
ฉันดื่มสมูทตี้สตรอเบอรี่ทุกเช้า
水果对身体很好。
ผลไม้ดีต่อสุขภาพ
这些蓝莓很新鲜。
บลูเบอรี่พวกนี้สดมาก
我想吃一点芒果。
ฉันอยากกินมะม่วงนิดหน่อย
请帮我削一下苹果。
ช่วยปอกแอปเปิลให้หน่อยค่ะ
橘子比橙子小。
ส้มจี๊ดเล็กกว่าส้ม
吃太多菠萝会嘴巴痛。
กินสับปะรดมากไปจะเจ็บปาก
火龙果的颜色很漂亮。
สีของแก้วมังกรสวยมาก
我喜欢喝芒果汁。
ฉันชอบดื่มน้ำมะม่วง
你想尝尝这种水果吗？
คุณอยากลองชิมผลไม้นี้ไหม
这是从泰国来的榴莲。
นี่คือทุเรียนที่มาจากประเทศไทย
小孩子喜欢吃甜的水果。
เด็กๆชอบกินผลไม้รสหวาน
我把梨切成了小块。
ฉันหั่นลูกแพรเป็นชิ้นเล็กๆ
这种果汁没有加糖。
น้ำผลไม้ชนิดนี้ไม่ใส่น้ำตาล
昨天我在市场买了很多水果。
เมื่อวานฉันซื้อผลไม้จากตลาดเยอะเลย
你喜欢吃酸的水果吗？
คุณชอบกินผลไม้เปรี้ยวไหม
榴莲的味道很特别。
กลิ่นของทุเรียนมีเอกลักษณ์มาก
他做了一个水果沙拉。
เธอทำสลัดผลไม้
我常常吃水果当点心。
ฉันมักกินผลไม้เป็นของว่าง
这些水果你可以随便吃。
ผลไม้พวกนี้คุณกินได้ตามสบายเลย
他不敢吃榴莲，因为太臭了。
เธอไม่กล้ากินทุเรียนเพราะมันเหม็นมาก
我们去水果店看看吧。
พวกเราไปร้านผลไม้ดูกันเถอะ
และนั่นก็คือคำศัพท์ภาษาจีนในหมวดผลไม้ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ทั้งคำศัพท์ใหม่ ความรู้ และแรงบันดาลใจในการฝึกพูดภาษาจีนเพิ่มขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ การจำคำศัพท์ให้แม่นที่สุดก็คือการฝึกใช้บ่อยๆ ลองพูดชื่อผลไม้ต่างๆ เป็นภาษาจีนเวลาทานของว่าง หรือเวลาซื้อของในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น พูดกับตัวเองว่า 我想吃西瓜แปลว่าฉันอยากกินแตงโม แบบนี้ก็สนุกไปอีกแบบค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เราทำคลิปคำศัพท์หมวดไหนเพิ่มเติม อย่างเช่นผัก ของใช้ หรือคำกริยาในชีวิตประจำวัน ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณที่เรียนภาษาจีนไปด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ